ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรจึงดูดีอย่างนี้ ผิวเธอจึงดีแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณน่ามากับใครขอเข้าไปเจอได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่ยอมเชื่อ ว่าสายตา จะได้พอ คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันจะอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะอย่างคุณนั้นเต็มสิบเพราะแค่คุณเดินเข้ามานะทำทุกคนนั้นเงียบกริบอยากรู้คุณชื่ออะไรฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวให้อย่าเพิ่งเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกถ้าผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีและสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวจะยอมบอกตัวเป็นคนดี
เห็นผมเงียบๆแบบเนี้ยแต่ผมก็รักเป็นจะไปรับไปส่งจะผู้หญิงจำผมผมไม่ได้รอเล่นให้อยากโทรหาทุกเวลาให้คุยกับเธอมันมีค่าให้เธอเธอเธอไงไงอยากคู่กับเธอเหมือน Ohm Fluke อะ
คุณอาจจะเจอคนไม่ดีหรือคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนคนเดียวมาตัดสินแค่อยากให้คุณเปิดหัวใจรับรักกันไปดูมันก็ชิน
จริงปะจ๊ะ
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
และฉัน
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
และฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
และฉันอยากจะได้คนโน้นเป็นแฟน
ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
คุยกันต่อ วู้ โอมฟลุคค่ะ เธอ แล้วทำไมต้องเลือกเพลงนี้อ่ะทำไมต้องเลือกเพลงนี้
ครับ
เพลงมันน่ารักใสๆดีครับ
เพลงอะไรอ่ะเพลงชื่อแฟนอ่ะโอ๊ยปวดหัว จะมาสารภาพอะไรกันตอนนี้
วันนี้แฟนๆมาเยอะครับพี่ไปนะ
ก็เลยต้องมาสารภาพวันนี้เหรอคะ <laughs> ก่อนอื่นก่อนอื่นพูดคุยกันก่อนอยากรู้คุณโอมคิดถึงน้องตัวเล็กข้างๆมากแค่ไหนคะ
ครับ คิดถึงครับคิดถึงตลอดเพราะเราก็เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย แต่เวลาที่ไม่เจอก็ก็คิดถึงก็คิดถึงครับ
นี่เป็นช่วงเวลานานๆเนาะที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกันก็คงคิดถึงและเราล่ะคะคิดถึงคนที่ยืนข้างๆไหม
ก็คิดถึงครับผม
ทำไมมันต้องมีก้อด้วยครับผม
อะไรนะครับ
มีมีก้อทำไมครับ
คิดถึงครับ
อย่าพูดว่าก็เห็นไหม
โอเคโอเคฮะ
คิดถึงก็บอกคิดถึงพูดใหม่คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงเว้ยไปเตะบอล
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางเอ่อวีไลฟ์พาร์ทของเราตอนนี้คงจะจิกหมอนขาดแล้วนะคะ อ่ะกลับมาที่เมื่อกี้
ครับ
ครับ
ขอย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ได้จิ้นทำไม ต้องเลือกเพลงนี้เพลงมีเป็นแบบว่าที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นล้านเพลงทำไมจิ้มเพลงนี้แฟน ใครใครอยากจะแก้ตัวหรือจะสารภาพเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องแก้ตัว
แฟนว่าไงแฟน อ๋ออย่างเงียบสิครับ
<laughs> คิดคำตอบอยู่
ฟุกฟุกลูก
อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
อ่าโอเคโอเค
อย่าให้คนจับได้
โอเคครับ เพลงมันน่ารักใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบ
ครับ
ไม่ไม่เอาจริงๆเพลง
เพลงมันน่ารักครับน่ารัก
ที่ฉันไปดูของพี่นิวมาพี่นิววางสมุดให้ดูแล้วก็คือเพลงมีเป็นล้านน่ะทำไมสองคนนี้จิ้มเพลงนี้คือมันมีเพลงน่ารักอีกเยอะ
ก็นี่คือหนึ่งในล้านไงครับผม
โอม
ครับ
ยังไงสิ
ผมตามที่น้องเขาพูดเลยครับผม
อะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งเลยเสียการปกครองซะแล้ว คือยังไงคะเราเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนที่ โอมโอมได้ยินข้างล่างไหมลูก
ครับผม
ข้างล่างเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะโอม
อะไรนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันมีอยู่สองคำโอมอยากจะพูดคำไหนระหว่างกลัวคนที่เรารักกับกลัวเมีย ที่เป็นพี่พี่เลือกไม่ถูกเป็นพี่พี่จะเลือกคำว่ากลัวเมียไปเลย ทำไมนะคะโอมให้เกียรติหรือว่าโอม
ก็ถ้าอยากมีชีวิต happy life ก็ต้องอย่างนี้แหละครับผม ไม่ไม่แกล้งเล่น แกล้งเล่น โอ้
Happy wife
ย
Happy wife Happy wife
หยอกนึกได้พอดีนึกได้พอดี
อ่ะ
วันสุดท้ายแล้วเอาหน่อย
เอาหน่อยให้เต็มที่
เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
มันเป็นวันสุดท้ายของการแสดงพรุ่งนี้เรื่องจริง
ครับ
เอาเลยลูกวันนี้หนูแสดงให้เต็มที่เลยลูก อ่ะขออนุญาตถามทั้งสองคน
ครับ
ครับ
ย้อนกลับไปในการเจอกันครั้งแรกจนมาถึงตอนนี้และบนเวทีครั้งนี้ finale ครั้งสุดท้ายของเราในงานครั้งนี้ รู้สึกยังไงกับคนข้างๆบ้างที่อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่วันเจอกันครั้งแรกรู้สึกไงเหม็นขี้หน้าไม่ชอบหน้าหรือว่าเฮ้ยคนนี้หล่อจะมาคู่กับเราแต่ละคนรู้สึกไงบ้างอ่ะฟุกก่อน
ของฟลุ๊กน่าจะเป็นอย่างหลังครับผมหมายความว่าคือเราเจอเขาเราก็แบบเห็นว่าเขาแบบเออใครจะมาเล่นเป็นพี่ดีนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอเขาวันแรกคืองานเปิดตัวนักแสดงใช่ไหมครับตั้งแต่นั้น
อืม
ครับ
มาก็เริ่มทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วก็แบบค่อยๆสนิทกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องแบบเวิร์กช็อปด้วยกันหลายเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องถ่ายด้วยกันก็ตั้งแต่นั้นมาก็แบบเห็นหน้าเขาเกือบ
ค่ะ
ทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยเกือบจะทุกวันอะไรเงี้ยครับผม
ในช่วงนั้นต้องเวิร์กช็อปคือต้องมีการแบบว่าสวมบทบาทเราต้องเข้าถึงอารมณ์ของนักแสดง
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ไม่เห็นจำเป็นฉันน่ะได้ยินแบบเคยได้ยินพี่เจมส์หนังหน้าโรงเคยเมามาอะไรคือการที่เธอสองคนคือแบบลงมาจากรถเดียวกัน
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถตู้มันกว้างครับรถตู้ผมว่า
อ๋อ เข้าใจ
อยู่กันเยอะๆอบอุ่นดีครับผม
พี่โอมเขาใจดีไงเขาแบบว่าให้น้องแบบเดินทางไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
จุดหมายปลายทางเดียวกันครับผม
ครับ
อืม The end นะคะขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณแหล่งข่าวจากพี่เจมส์ด้วยนะคะเดี๋ยวส่งข่าวมาใหม่ได้นะคะอ่ะคุณของฝั่งคุณคุณโอม
ครับก็ก็รู้สึกเอาตรงๆก็รู้สึกถูกชะตาเขาที่แบบเขา
เดซินี่
คือคือคืออย่างที่เจอเราจะเจอคนแบบเราพอเราเจอคนเราก็เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนคนนี้เขารู้ดู nice อย่างที่ผมเคยพูดตลอดว่าแบบเขาดูแบบดูเป็นเป็นมิตรกับทุกๆคนดีเขาดูดูเชื่องดูแบบไม่ มิจฉาชีพอะฮะ
เออเออเออ
<laughs> ดูเป็นมิตรกับทุกคนดูแบบยิ้มง่ายดูแบบเอ้ยแล้วพอเราคุยเราเป็นคนคุยน้อยเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วพอเราเจอเขาแบบเราก็แบบได้เข้าคู่ได้เข้าอะไรมันก็เพลินดีครับเพลินดี
อ่า
เพลินดีใช้อะไรของผมครับถ้าทางจะนอนน้อยโทษครับโทษ
<laughs> ก็มีคนมาลายเออละลายกำแพงน้ำแข็งคุณได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ่าเอาล่ะเอาล่ะงานให้ช่วงสุดท้ายให้พูดอะไรถึงฝ่ายตรงข้ามสักนิดนึงที่อยู่ด้วยกันมาตรงนี้
<coughs> ก็ขอบคุณนะครับก็ วันนี้เนี่ยมันเป็นแฟนมีตเห็นเขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของด้ายแดงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณพี่โอมมากๆเลยที่ ตลอดเวลาที่เราถ่ายทำด้วยกันมาตั้งแต่เวิร์กช็อปพี่โอมก็เป็นคนที่แบบ น่ารัก กับทุกๆคนเสมอแล้วก็ อยากจะขอบคุณมากๆที่คอยเป็นแบบเป็นห่วงเป็นใยคอย ถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีคำเล็กๆน้อยๆมันมันมีค่ากับเรามากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
คุณพระ
โอ้
โอมไปถูกไหมลูก
ร้อยวันพันปีไม่เห็นเขาพูดอย่างนี้เลยครับ
ยังไงเหรอคะอยู่เบื้องหลังอยู่ด้วยกันเขาพูดอะไรเหรอคะ
อันนี้เอาเผาใช่ไหมฮะ คือเดี๋ยวนี้เขาแสบแสบแสบนะแบบว่ามีการแบบลูกล่อลูกชนเก่งใช่
อืม
ยังไงฮะยังไง
นะจะมาถามอีกว่ายังไง
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะ
<laughs> ครับผม ถ้าบอกอยากจะบอกความรู้สึกอะไรที่แบบที่ผ่านมาก็อยากจะบอกว่าก็ก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่แบบอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นคู่ที่ดีมาตลอดเป็น partner ที่ดีแบบคอยแบบ อย่างที่บอกว่าเราให้กำลังใจกันและกันตลอดเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อเราอะไรเรา จริงๆเราก็คุยกันรู้เรื่องก็เหมือน คือผมเป็นคนพูดกับใครไม่รู้เรื่องไงก็ว่าไปแต่ว่าเราเราคุยกันรู้เรื่องเราแบบเอ้ยต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าคู่เข้าซีนมันก็จะแบบว่าง่ายในการแบบเป็นดีนพามให้ให้อย่างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเขาจริงๆสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาปีกว่าๆไงก็
อืม
เรายังไม่ได้จบแบบจบดีนพามจบอะไรไว้เท่านี้แต่ว่าเราก็ยังเดินต่อไปอย่างที่ผมบอกเราจะ ไม่ไม่หยุด <laughs> ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
ครับ
เราก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะจับมือจับมือกันจับมือ มิตรภาพที่ดียังคงต่อไปครับ
คือเมื่อกี้ อ่า
ไม่ใช่
เฮ้ย อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายนักแสดงพี่
นักดนตรีนี่เขายังไงครับเนี่ย
อย่าทำร้ายนักแสดงพี่อย่าทำร้ายนักแสดงพี่
สงสัยเขาอยากเช้า sound check ก่อน sound check
อ๋ออ๋อ
อ่า
sound check
เดี๋ยวเคลียร์นักดนตรีก่อนครับเนี่ย
โอเค เออเอออันนั้นนะคะขอขอบคุณนะคะทั้งสองคนมากค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
บอกเลยว่าเดี๋ยวฟินอีกในสคริปต์นะฉันบอกเลยว่า เธอเตรียมเธอเตรียมกางเกงเธอเดี๋ยวเธอไปซื้อข้างล่างใหม่ได้เลยเพราะว่าเธอเตรียมฉีกเธอเตรียมฉีกเธอฉีกเลยนะจากกางเกงขายาวเธอฉีกขึ้นมาได้เลย บอกเลยว่าอืมเพราะต่อไป